นางสาวณัฐนิชา นาเมืองรัก นางสาวผุสดี มหากุล นางสาวจิรัชยา โพทอง นางสาวกัญญาลักษณ์ อินคงพาน นางสาวสิริพัฒน์ ไหมทอง นางสาวเกษดา ชนะธรรม นภาพร ทากี นางสาวพิยากร บุญเพ็ง นางสาวปิยวรรณ คงบุญ นางสาวปฏิมา ศรีเมืองแก้ว
โอเคครับ
ปัจจัยสำคัญ ประกอบการปฏิบัติงาน
นางสาวธนิตรา นรา พิมชาติ นางสาวแพรวา เปียสันเทีย
นางสาวจิรภาวงศ์เพชร นางสาวทิติมาแสงทองเขียว นางนางสาวจิรภาวงศ์เพชร
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนหนองบัวระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
นางสาวทิติมาแสงทองเขียว นาง
จากโรงเรียนหนองบัว
สบายใจ สีขาวความหวัง คืนไม่มีแสง เปลวเทียนน้อยของเด็กน้อยอยู่ที่เธอ
ร้องกับ